พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
แหมหมอพิมพ์ แต่งตัวทาปากเตรียมพร้อมคุณดินปืนจะมาเลยนะคะนี่จะไม่เผื่อใจไว้เลยเหรอว่าเผื่อคุณดินปืนก็จะ cancel น่ะ
โอ้ยคงไม่แล้วล่ะค่ะผอเมื่อเช้าก็ทีหนึ่งแล้วครั้งเนี้ยคุณดินปืนคงจะไม่กล้า cancel เป็นรอบที่สองแล้วค่ะ
แหมเผื่อใจไว้สักนิดนึงก็ดีนะคะอะไรอะไรเนี่ยก็เกิดขึ้นได้อย่างเมื่อเช้าเนี่ยก็เริ่มไม่ดีไปรอบนึงแล้ว
ใช่
อืมแต่ว่าหมอพิมพ์มั่นใจนะคะสมหญิงว่าครั้งเนี้ยไม่ผิดนัดแน่นอน
โอ้โห
โอ้ อย่างนั้นเลยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวก็มาแล้วเนี่ย
อุ้ย นี่ไงโอ้โห จริงๆด้วยอ่ะหมอพิมพ์ถ้าเกิดหมอพิมพ์แทงหวยนี่นะต้องถูกตรงๆเต็งๆอย่างนี้เลยโดนๆ
พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย
ใช่ งั้นเราไปกินข้าวกันเลยไหม
ได้ครับไปเลยก็ได้ครับแต่ว่า ผมคงกินกับหมอพิมพ์ไม่ได้ครับ
เอ้าทำไมอ่ะนี่อย่าบอกนะว่านายแอบไปกินมาก่อนแล้วอ่ะ
เลิกเริ่มไม่ดีแล้ว
คือหมอพิมพ์อย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดนะครับคือตอนนี้ที่ค่ายเกิดเรื่องครับมีคนทำรองเท้าตกไปใส่โอ่งเก็บน้ำฝนของผบครับ
เฮ้ย
แล้วคราวนี้จ่าเท่งก็เลยลงโทษทุกคนเพราะหาตัวคนผิดไม่ได้ครับเขาก็เลยลงโทษให้ทุกคนเนี่ยอดข้าวสองวันเต็มๆนะครับ
ฮะ สองวันเลยเหรอ
อืม
ซวยมากเลยนะคะ โหแล้วยิ่งเกี่ยวกับลุงฉันอีกเนี่ยโหยซวยกันไปใหญ่เลยแล้ว นาย แอบไปกินไม่ได้เหรอ
โอ้
ฮะเดี๋ยวหิวหรอก
อืม
แอบกินเลยเหรอครับนี่ถ้าผมโดนจับได้เนี่ยผมโดนเบิ้ลอีกสองเท่านะครับเป็นสี่วันเลยนะครับ แต่จริงๆเอาเป็นผมไปนั่งดูหมอพิมพ์กินเนี่ยผมก็อิ่มอกอิ่มใจอะนะ
อืม
ไปก็ได้ไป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 สิไป
เนาะไปไป
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดินปืนนี่
ทำไมครับ
ทำไมนายไม่ใส่รองเท้ามาลืมเหรอ
ผมติดนะครับ
คนอะไรเนี่ย
<laughs> ล้อเล่นหมอพิมพ์ที่ที่ค่ายเขาลงโทษอีกหนึ่งกระทงครับ
ฮะ
นอกจากห้ามกินข้าวแล้วห้ามใส่รองเท้าด้วยอ่ะ อืมผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมไม่อายครับไปกับหมอพิมพ์อ่ะ
จริงเหรอ นายนายไม่อายอะฉันรู้แต่ว่า ฉันน่ะอาย เอาเป็นว่านัดครั้งนี้ก็แคนเซิลไปก่อนละกันวันไหนที่ใส่รองเท้าได้เมื่อไหร่ก็ค่อยไป
อืมสมหญิงบอกแล้วไงคะว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ผอก็บอกแล้วไงคะว่าอะไรก็ควรต้องเผื่อใจไว้บ้าง
อืม
อืม
ค่ะผอ
แค่แค่รองเท้าเองนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเดินไปเหยียบอะไรเข้า
ก็ได้ครับปามี่ยังถอดรองเท้าร้องเพลงเลย
มันไม่เหมือนกันนะดินปืนอะ
โอเคครับคราวหน้าก็ได้ครับ
โอเคเรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะ หม่ำเท่งโหน่ง festival โอ้น่าดูน่าสนุกกลับไปกรุงเทพเดี๋ยวชวนเพื่อนไปดูดีกว่า มาแล้วค่ะน้องลูกอมมามามากินด้วยกันมามาเดี๋ยวพี่ช่วยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ แอ
คือจริงๆแล้วเนี่ยลูกอมว่าคุณล้อมดาวไม่เห็นต้องลำบากมาจากกรุงเทพมาถึงที่นี่เลยนะคะเพราะว่าลูกอมก็แค่อยากโทรเช็คราคาดูอะค่ะแล้วอีกอย่างเนี่ยราคาของคุณล้อมดาวเนี่ยก็ค่อนข้างสูงลูกอมว่าพี่ยอดไม่ยอมแน่ๆเลยค่ะ
อุ๊ยตายแล้วสูงเสริงที่ไหนล่ะคะลูกอมไม่สูงไม่แพงเลยค่ะนี่จำไว้ให้ดีนะคะสำคัญมากๆเลยติวโต้ของเราเนี่ยนะคะ import มาจากอเมริกาเลยนะจ๊ะลูกอมไม่แพงห้าหมื่นไม่แพงเลยจ้า
จะอเมริกาหรือว่าลำลูกกา ลูกอมน้องสาวของพี่ยอด จะไปไหนทั้งนั้นไม่ได้
จะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
แล้วแต่คุณจะคิดก็แล้วกัน
ว่าเดี๋ยว โทษนะคะคุณยอสก่อนที่จะไปอเมริกากันเนี่ยนะคะเคลียร์เรื่องรองเท้ากันก่อนดีไหม
อุ้ย
คือกรมทหารที่นี่เขาไม่มีงบซื้อรองเท้าให้ทหารเหรอคะคุณ
ใช่ทำไมพี่ยอดไม่ใส่รองเท้าอ่ะรองเท้าที่ยืมลูกอมไปเมื่อเช้าว่าแพงด้วยนะ
คุณล้อมดาว
ค่ะ
คุณอย่ามาพูดจาดูถูกชายชาตโยดม
ชาติทหาร
ขอบคุณที่ขุด
คัด
มุกเปิดหัวนะครับคุณล้อมดาว
อ๋อค่ะตามสบายค่ะช่วยๆกันไปเนาะ
แล้วตกลงทำไมไม่ใส่
มันคือความลับของทางค่ายทหารของเรา อุบ้า
อะไรอะไรเห็นอะไรอะไรอะไรคุณยอดอะไรอะไร
หิวข้าว
หิวข้าวเป็นบ้าค่ะคุณ
เป็นสลัด ของโปรด ผมชอบชอบกินสลัด แต่ผมจะสอนการกินสลัดให้ดู แบบถูกวิธี
ยังไง
สลัดปั๊บ สลัดสลัด
อ๋ออันนั้นสลัดผัก
ครับแล้วก็กิน
ว้าวกินเฉพาะจานคุณพอค่ะตรงนู้นตรงนู้น
รสชาติดี
เออ
เฮ้ย ไอพี่ยอด พี่ยอดทำอะไรของพี่อะ จ่าเท่งเขาสั่งอดข้าวแล้วก็ห้ามใส่รองเท้าอะ นี่พี่กินอะไรเนี่ย เดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้าไปฟ้องเขาเนี่ยพี่โดนไปสองเท่านะ เขาหาที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งฮะ
ไอ้องถ้าแกไม่พูดแล้วใครจะพูดวะ หุบปากแล้วนั่งกินข้าวด้วยกันซะ
โอ้ย ไม่เอาหรอกพี่ยอด คือฉันกลัวโดนสองเท่านะ พี่ยอดกินไปเถอะแต่ฉันไม่บอกใครหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว ตกลงนี่โดนลงโทษเรื่องอะไรกันจ๊ะเนี่ยโอง
อ๋อคืออย่างนี้นะจ๊ะ
ไอ้องหยุดเดี๋ยวนี้ อย่าเปิดเผยความลับทางราชการเข้าใจหรือเปล่าฮะ
จ้ะพี่ยอด
อืม โอ้โหเดี๋ยวคุณยอดคุณยอดใจเย็นๆค่ะคุณยอดค่ะกินขนาดนี้เนี่ย ชอบกินผักสดเหรอคะ
ครับ
ให้หมดปากก่อน
คุณนี่นะไม่รู้อะไรเลยเหรอครับเนี่ยผมจะบอกแล้วครับคุณ
ยังไม่ได้เปิด
ผมจะบอกให้ฮะ ในผักนี้นะคุณ มันมีสารโอเมก้าบำรุงสมองอยู่
โอ้โหกินไปตั้งเยอะน่าจะช่วยได้ไม่ได้เลยผิดแล้วค่ะคุณ โอเมก้าทรีนี่นะคะเขามีในปลาแซลมอนนะคะในผักเนี่ยเขามีแต่คลอโรฟิลแล้วก็เบต้าแคโรทีน
อืม สงสัยผมคงจะจำผิดแล้วเนี่ย
อืม ไม่เป็นไรค่ะเพราะดูสภาพอย่างคุณเนี่ยไม่น่ากินผักน่าจะกินหญ้า
ใครบอกผมกินหญ้าเลยครับคุณจะบ้าหรือไงผมไม่ใช่กระต่ายนะคุณ
อ๋อหมายถึงควายอะค่ะ
ล้อมดาว
คุณ คุณไหมโอ้
คุณล้อมดาว คุณพูดจาถอล่อผมอย่างนี้ทำไม
ชอล้อไหนอะ
นี่คุณจะหาเรื่องกับผมหรือเปล่าฮะ
ใจเย็นๆค่ะคุณ
ผมคือนักรบผมคือจ่าทหาร อยากรู้จริงๆว่าคุณต้องการอะไรผมกันแน่
เออ
บอกมา
ฉันไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยค่ะ เออฉันแค่ต้องการอยากให้น้องสาวคุณเนี่ยนะคะไปเรียนกวดวิชาที่กรุงเทพนะคะนะคะพอเขาฉลาดขึ้นปุ๊บเขาจะได้มาสอนคุณปรับพฤติกรรมคุณให้มันดูเป็นผู้ดีมากกว่านี้อ้อนเขาสิอ้อนเขา
นะพี่ยอดนะนะลูกอมจะได้มีความรู้ไง
ได้
อ่า
นะ
ได้ได้ ถามก่อนค่าเล่าเรียนเท่าไหร่
ไม่แพงห้าหมื่น จะเอาอีกแล้วไง
ห้าหมื่นเลยเหรอเนี่ย
ฟังก่อนคุณยอดฟังก่อนใจเย็นๆนะคะมันไม่แพงเลยไอ้ห้าหมื่นบาทเนี่ยมีติวเตอร์มาจากเมืองนอกและที่สำคัญคือลูกอมเนี่ยเขาต้องมาอยู่กรุงเทพสามเดือน
หา นี่ น้องลูกอมไปอยู่กรุงเทพทั้งสามเดือนเลยเหรอจ๊ะ
ค่ะ
แล้วเองจะมาตกอกตกใจทำไมฮะไอ้ออง
โอ้ย
ใช่เรื่องของแกป่ะเนี่ยจะบ้าเลยไง
อ๋อ คือ เปล่าหรอกจ้ะคือฉันก็ <laughs> ตกใจแทนพี่ยอดไงจ๊ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ตกใจแทน
เอาละเอาละเอาละ
ยังไงดีคะคุณยอด
เอาละเอาละเอาละ
ยอด
ผมตัดสินใจเอง
ตัดสินใจเลยค่ะ
เพื่อความก้าวหน้าของน้องสาวของผม
ถูกต้อง
อืม
ไปเรียนกวดวิชาที่กรุงเทพสามเดือน
ใช่เลย
แลกกับเงินห้าหมื่น
ห้าหมื่นเอง ยังไง
Let's go do it girl
แปลว่า
ไม่รู้คำแปลครับผมผมรู้ว่าคือฟิล
คือให้ไป
ฟิลฟิลให้ไป
ให้ไป
ให้
ให้ไป
ให้ไป
ให้ไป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 ว้ายให้ไปสำเร็จยิปปี้
พี่ยอด
ไม่ต้องดีใจด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะพี่ยอดเฮ้ยโอ่งพี่ยอดยอมแล้วอะ
ให้ไปด้วย
อืม
ขอบคุณนะพี่ยอดดีใจจังเลยอะ
คิดถูกแล้วค่ะ
จ้า
คิดถูกแล้ว
ดีใจด้วยนะจ๊ะ
ห้าหมื่นเท่านั้นเอง
ดีใจจังเลยอะ
ท่านผบครับผมว่าจ่าเท่งทำไม่ถูกครับผมเอ๊ะอะไรก็จะให้รับผิดชอบร่วมมันไม่ถูกต้องครับท่านผบ
เอา ให้จ่าลง มันก็แสดงความเสียสละสิรับผิดชอบดิ คนอื่นจะได้ไม่ถูกลงโทษ
ไอ้จ่าเท่งไอ้รับผิดชอบฉันรับผิดชอบได้ฮะแต่ทีนี้ฉันไม่ผิดและไอ้คนผิดมันก็ลอยนวลน่ะสิพูดไม่ถูก
ก็ถามแล้วมีใครกล้าไหมล่ะมีใครกล้าสักคนไหม
ใช่เขาไม่กล้าหรอกจ่าเท่งฮะเพราะตอนนี้ทหารในกรมเนี่ยเขาไม่กลัวแกเขาไม่เกรงใจแกแล้วแกมันหมดศักยภาพแล้วเว้ยฮะไม่เหมาะที่จะเป็นครูฝึกค่ายนี้
ถ้าแกคิดว่าแกเก่งก็แกเป็นครูฝึกเองสิ
เฮ้ยไอ้เรื่องนี้อยู่ที่ท่านผบตัดสินใจไม่เกี่ยวกับแก
โอ้
ต้องรอท่านผบอนุมัติอย่างเดียว
หมดความคิดเลยไอ้เรื่องแกจะเป็นครูฝึกเนี่ย เพราะท่านผบไม่อนุมัติ
ผมอนุมัติ แล้วก็เลิกกัดกันเหมือนหมาต่อหน้าผมได้แล้วเกรงใจผมบ้าง
ท่านผบครับเออเมื่อกี้ท่านพูดจริงหรือเปล่าครับว่าจะให้ผมเป็นครูฝึกที่นี่นะครับพูดจริงหรือพูดเล่นครับ
ผมพูดจริง แต่คุณต้องทดลองงานซะก่อน
ครับผม
หาคนผิดมาลงโทษให้ได้ซะก่อนผมจะให้คุณเป็นครูฝึกแทนจ่าเท่ง
กราบขอบคุณท่านผบครับผมกราบขอบคุณอย่างสูง และผมจะรับหน้าที่ตรงนี้ เป็นครูฝึกให้ดีที่สุดครับผมและคดีนี้นะครับต้องปิดลงอย่างแน่นอนเพราะว่าผมจะจบคดีนี้ให้ได้ครับผมต้องหาคนผิดมาลงโทษให้ไวที่สุดครับท่านผบ
ดีมาก
ท่านผบครับ แต่ถ้าเกิดคดีนี้จ่าโหน่งก็หาคนผิดไม่ได้เนี่ยแสดงว่า ผมถูกปลดใช่ไหมครับ
ถ้าคุณไม่อยากโดนปลด คุณก็หาคนผิดมาลงโทษให้ได้ก่อนจ่าโหน่งสิจ่าเท่ง มันง่ายมวกมวก
เจ็บจุงเบย
เดี๋ยวค่ะแล้วไม่ทราบว่าเราจะไปกรุงเทพกันตอนไหนหรอคะ
วันนี้เลยไหม
ฮะเดี๋ยวจ้ะ น้องลูกอมไปกรุงเทพวันนี้เลยเหรอจ๊ะ
จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
Do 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 ba da ba ba da do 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 ba da da.
เปิดประสบการณ์ใหม่จากดอนเมืองให้คุณไปได้ไกลกว่า แอร์เอเชีย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับน้องบอยเด็กท้องโบนะครับ
ไก่จอห้าดาวลูก
น้องบอยครับ
ก็ท้องมันว่าง
ไก่จอห้าดาว
มีคนดูแลยัง
มีแล้ว
อยากมีคนดูแลบ้าง
ยาชงสมุนไพรตาฟิตเน่รสชาเขียว ชงดื่มก่อนนอนช่วยระบายเมื่อมีอาการท้องผูกคำเตือนห้ามใช้เป็นยาลดความอ้วนหรือยาลดน้ำหนัก
มีสามแบบ
ฟิตเน่ โทษทีโทษทีมาสายอะ โรลเลอร์โคสเตอร์รสสาหร่ายญี่ปุ่น อร่อย อ้าวเฮ้ย นี่เธอเป็นใครเนี่ย โรลเลอร์โคสเตอร์มันฝรั่งแผ่นเรียบและนี่ครันชี่รสสาหร่ายญี่ปุ่น
Jack and Jill
เพราะเริ่มต้นที่ความแค้นมันจึงต้องลงเอยด้วยความมันเพราะโลกโหยหาความระห่ำมันจึงต้องเป็นเขาเท่านั้นที่กลับมาสตาโลน Bullet to the Head กระสุนเดนตายเจ็ดกุมภาพันธ์นี้
ไอว่ามันร้อนอะไออยากกลับบ้านซื้อของแบบนึงไอไอว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนอะไอ
แต่ไอว่าก็โอเคอะ
ไอว่ามันไม่โอเคไอไอไอว่าแบบ
แต่ไอว่ามันก็
ไอว่ามัน
ไม่แต่ไอว่า
ไอว่าแบบไอไอว่าแบบไอไอว่ามันไอเยอะ
ไอดาเอส
ไอดาเอสมีตัวยาบรอมเฮกซินช่วยขับเสมหะบรรเทาอาการไอช่วยให้หายใจสะดวกถ้าไอแบบมีเสมหะไอดาเอสอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ตรุษจีนช็อปความเฮงให้ครบสูตรเฮงสุดคุ้ม สี่ วันเท่านั้นช็อปครบทุก แปดร้อย บาท ฟรีคูปองส่วนลด แปดสิบ บาทช็อปเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ร่วมรายการฟรีคูปองแทนเงินสดสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย บาทไมโล three in one แปดสิบสาม บาทถึง สาม กุมภาพันธ์นี้ที่บิ๊กซี
สมัยเรียนเพื่อนเรียกมิสมูตี้ไม่ว่าจะทำกิจกรรมหรือไปคอนเสิร์ตที่ไหน แพรติดกินสมูทตี้ตลอดเลยค่ะ Dutch Mill Smoothie รสส้มแมนดารินผสมแพร เนียนนุ่มสมูทติดชาร์จกันเลยทีเดียว ดื่มเลยไม่ต้องปั่น ลองหรือยังคะ
เชื่อไหม น้ำแก้วนี้หายได้ด้วยความบางหนึ่งมิลลิเมตรแต่ซึมซับมาก สองร้อย เท่า จาก Laurier Super Ultra Slim เห็นไหม บางแต่ซึมซับมั่นใจ ยาย่าไม่รู้สึกเลยว่าใส่ Laurier Super Ultra Slim
ที โอ เอ ขอบคุณคนไทยภาค สอง มอบโชคใหญ่มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ซื้อสินค้า ที โอ เอ ที่ร่วมรายการทุก ห้าร้อย บาท รับคูปองหนึ่งใบเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์และร้านค้าที่ซื้อ ส่งตู้ปนสิบรังสิตหรือกล่องรับชิ้นส่วนที่ร้านค้า ทุกสัปดาห์ลุ้นสร้อยคอทองคำหนัก สอง สลึง และมอเตอร์ไซค์ซูซูกิเจลาโต้แจก เก้าเก้าเก้า นอกจากนั้นลุ้นโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้รวม สาม รางวัลและร้านค้าลุ้นทองคำแท่งหนัก หนึ่ง บาทรวม สาม รางวัลรวมมูลค่า สิบล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท เริ่มรายการ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่งกันมาเยอะๆนะครับ
จะบอกรักเธอ